ลูกแรกเราขึ้นนะครับไม่ใช่ว่าไม่ขึ้นนะครับแต่ว่าจังหวะการลุกเนี่ย ไปติดบล็อกของฝ่ายจีน ก็แสดงว่าฝ่ายจีนเนี่ย มีการ ผ่านบล็อกได้ดีมาก บางครั้งการเล่นกันในสนามนะครับแต่ก็สู้กันด้วยตัวเลขทางด้านสถิตินะครับ และสถิติของแต่ละฝ่ายส่งเข้ามาให้ทางกลุ่มคณะสตาฟโค้ชทั้งสองทีมนะครับ
จุดผกผัน4แต้มเมื่อกี้นี่ก็คือจากการที่กอดที่มือของปลื้มจิตจะสังหารบอกเราเปลี่ยนตำแหน่งกันก่อนนะครับพอกอดแล้วมี4แต้มตรงนั้น ทำให้เราเสียสมาธิ4แต้ม มันเป็นกติกาครับ ต้องเอาคืนมาให้ได้1แต้มเร็วๆครับ เพื่อจะได้มีสมาธิอ้าว ต้องตีแต่งแล้วครับ มาดูครับ
สัปดาห์ไม่ได้ตีลูกสูงไม่ได้ตีลูกเร็วนะครับ
จะ นะครับ
โค้งหัวเสาครับ
ไม่ได้ตีจะตามหน้าที่ตามความคุ้นเคยของเธอ ต้องหยุดเลือดให้เร็วว่ากันอย่างนั้นก็แล้วกันครับ
ลูกแรกต้องมาครับ
ลึกโด่ง เอาละครับ ตั้งรับให้ดี หยอดเอาละครับบอลที่2